สุขสบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ช่องบ่าวจอนนี่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาไร่มาสวนเด้อพี่น้อง ก็สิมาหากินทางนาพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เอาข้าวง่ายมาเนาะ สิมาหาเบิ่งเห็ดหาเบิ่งหน่อไม้มาแกงสวยสิได้หยังก็เอานั่นพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันว่าได้หยังแหน่มื้อนี้ไปกินสวย ก็คือหาเอาทางนาเลยพี่น้องบ่ได้ซื้อจักอย่าง กับข้าวสวยมื้อนี้ก็คือไปซอกเอาอยู่ไร่อยู่สวนเนาะพี่น้อง มาปลูกยางคือเก่า นี่เมื่อกี้เก็บเอาเห็ดปวกนะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมาเก็บเอาหมากกระดอมจ้าพี่น้อง หมากกระดอมนี่ก็สิซีมเบิ่งว่าหวานหรือขมเนาะ ตัวนี้ซีมเบิ่งแล้วมันหวานก็เอาเลย เป็นหมากกระดอมหวานเนาะพี่น้อง อืม ต้นยางพี่น้อง อันนี้ก็คือป่ารกแฮงพี่น้อง ปลูกยางแล้วสิมาถางอีกรอบหนึ่งแถวนี้นะ แถวนี้บ่ได้หว่านข้าวมันก็เลยรกจ้ะพี่น้อง เห็นบ่หมากกระดอม เก็บเอา มื้อนี้ก็คือได้หยังก็คือได้นั่นไปกินลุ้นกันว่า ตัวนี้ก็ยัง ตอนนี้ก็ยังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังนะพี่น้อง ก็เลยลุ้นซอกไปก่อน แล้วก็ได้ผักสะแงงพี่น้อง ผักสะแงงก็เก็บเอาตลอดจนปลงนำก็บ่ทันบ่อนนี้นะ จนนี้บ่มักใส่ผักสะแงงแห้งนะ จนนี้มักใส่ผักสะแงงสดๆแบบนี้ จั่งค่อยหอมดีเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ เป็นผักสะแงงเก็บเอาตลอดตลอดแต่ก็ปลงเนาะพี่น้อง ปลงเกือบบ่ทันพู้นล่ะเก็บเอาตลอดเลย แกงหน่อไม้ก็แกงตลอด นี่พี่น้อง <laughs> นี่จ้ะ ใหญ่นำก็บ่ทันพู้นล่ะผักสะแงงก็ได้พี่น้องเอ้ย ว้ายต้นบงพี่น้องจนตกใจตื่นเบิด ซอกลุ้นนำกันพี่น้องผักสะแงงของเราก็ได้ ซอกเริ่มซอกยากแล้วจ้า แกงแกงซุมื้อแกงเกือบก็บ่ทันพี่น้อง ออกนำก็บ่ทันผักสะแงงก็ได้ แกงหน่อไม้ตลอดเลย ได้หน่อยหนึ่งแล้วพี่น้องผักสะแงงก็สรุปมื้อนี้สิได้เป็นแกงหน่อไม้อีกก็บ่จักพี่น้อง หาคันได้เห็ดก็สิแกงเห็ดนำมื้อนี้เนาะพี่น้อง ก็ได้เห็ดหลายเบิ่งซอกเบิ่งเห็ดก่อนจ้ะพี่น้อง นี่ยอดมะกะบวบพี่น้อง สรุปแล้วก็สิเป็นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าเครื่องเก็บเนี่ยมันมีแต่เครื่องใส่แกงหน่อ มีมะกะบงกะบวบ มีมะกะดอม มีผักสะงอกสะแงงเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะยอดมะบวบ เดี๋ยวอีพ่อก็สิถางทิ่มแล้วได้เอาโลดแถวนี้เพราะว่ามันรกยางเนาะ แถวมีป่าเข้าจั่งบ่ได้ถางมัน แถวนี้เดี๋ยวอีพ่อก็สิถางทิ่มเบิด ก็เลยเก็บเอาโลด เก็บให้มัน คันบ่ถางก็คันเด็ด มันก็แฮ่งสิแตกออกเด้พี่น้อง อยู่แถวไร่อีพ่อเด็ดเมื่อวานแตกออกหลายหลาย เด็ดเอางวดก่อน บ่แม่นเมื่อวานจ้ะพี่น้อง งวดก่อนนะ ตอนจอนนี่แกงหน่อไม้งวดก่อนอีพ่อเด็ดเอาก็แตกขึ้นมาหลายหลาย อันนี้มันบ่แตกหลายเพราะว่าบ่เด็ดจักเทื่อเนาะ คันเด็ดเทื่อนึงแล้วมันจะแตกหลายพี่น้อง แตกยอดออกมาหลายเนาะ อันนี้ก็คือเก็บเอาเลยจ้า ก็คือฮกแด่ บ่น้อยแหละพี่น้อง ฮกหลาย <laughs> น้ำอันเปื่อยก็หลายหลายพี่น้อง ตำตีนซอดทั้งสองเบื้องเลย น้ำมันไม่เปื่อยเนาะ แหลมแหลม แล้วก็เก็บไปเก็บไปจ้าพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิได้อันเครื่องแกงเครื่องครบบ่มื้อนี้ เพราะว่าฟ้าวเก็บฟ้าวไปปลูกยางช่วยอีแม่แหน่หั้นน่ะพี่น้อง เวียกเราก็หลายเนาะ ฟ้าวปลูกให้มันแล้วทันเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ เพื่ออันสิบ่แล้วอันหมดก็ให้แล้วพวกยางที่แก่ เพราะว่าจอนนี่จะเอาอันแก่มาปลูกก่อน ใบอ่อนที่ปะไว้มันสิตายคันมาปลูกพี่น้อง นี่เก็บไปก็เริ่มได้หลายยอดบักบวบเราพี่น้อง หลายยอดหลายเครืออยู่จ้ะ นี่อันนี้เพิ่นลกหญ้าให้เพิ่นอยู่เป็นไร่บ่าวจอนนี่น่ะ แต่ว่าให้เพิ่นนำเข้าใช้หั้นนะ เพิ่นก็เลยมาลกหญ้า นี่ เห็ดตันจ้ะพี่น้อง สรุปก็คือสิได้แกงหน่อไม้อีหลีหั้นล่ะ <laughs> เห็ดตันเนาะพี่น้อง หรือว่าเห็ดหูหนูนั่นเอง เจอเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดปวกกะบานหมดแล้วจ้า อันพวมออกก็พวมออก อันพวมบานก็พวมบาน เห็ดปวกออกตลอดพี่น้อง ออกซึมอยู่หากออกบ่หลายเนาะ เห็ดปวกปีนี้คือบ่คือแต่ละปีพี่น้อง แต่ละปีมันจะพึ่งออกหลายๆ มื้อสองมื้อก็เซา อันนี้ออกน้อยๆ ออกโดนๆอันนี้นะ เห็ดปวกก็มีทั้งอันพวมออก มีทั้งอันเน่าแล้วก็มีพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นเครือกับเปียดพี่น้อง ฮกแฮง นี่จ้ะ เห็ดของเรา มามามาเก็บเห็ดนำกันพี่น้อง สะอ่อนพี่น้องเห็ดนะ จะได้เห็นต้นพรมจูมเนาะ อันนี้บานหมดแล้วจ้ะ เมื่อเช้าเพิ่นเอาเมือกันละหลายพรมจูมพี่น้อง อันนี้บานหมดเลย เอามาสวยก็บ่ทันเพิ่น เก็บเอา เก็บเอา เก็บเอาพี่น้อง นี่ อันนี้ก็อยู่แคมทางเลย นี่ เห็ดของเรา นี่จ้ะพี่น้อง อันผมจุ่มก็มีจ้ะ อันผมจุ่มก็มี อันบานแล้วก็มีเห็ดก็ได้ โอ้ย อ่อนซอนเด้ อันนี้ก็คือเน่าเลยพี่น้อง บ่เป็นเอาแล้ว นี่ก็คือว่าเน่าแล้วจ้ะพี่น้อง อันเน่าก็บ่เอาเนาะ เอาที่บ่ได้เน่าพอกินได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง อยู่ในพุ่นก็คือเห็นบ่ปลายผ้านะ ก็คือยังจูมอยู่เนาะ นี่จ้ะ นี่ก็มาเอาหน่อไม้แล้วเด้อพี่น้อง ก็ได้เฮ็ดอันปวกดอกนึงเหลือเพิ่นเอา เอาหน่อไม้กับน้องสายล่าค่อยคือเก่า เพิ่นมื้อนี้เพิ่นมานำ มาเอาหน่อไม้นำ หน่อไม้ก็หักซะพี่น้อง ดึงออกมา <laughs> ก็คือพี่น้องนี่ อยู่อันบ่อนเอาหน่อไม้นี่แหละพี่น้อง มันเหลือเพิ่นเอาพี่น้องได้เห็นมาอีกแหละ เห็นเติมกันเนาะ อันนี้ก็คือเห็ดปวกฟานดอกใหญ่แฮง
ยังแต่นี่
นี่จ้ะพี่น้อง คันแกงมันจะออกเมือกๆหน่อยนึงเห็ดปวกฟานนะ เจ้านี่ก็เลยแบบเพิ่นบ่นิยมแกง เพิ่นสิไปปิ้งเห็ดปวกฟานนะแซ่บ แต่เดี๋ยวนี้สิแกงใส่กับหน่อไม้ให้แล้วเมือกกันมันสินัวพี่น้อง นัวดีดีเด้
ดอกโคตรเยอะ
ก็คืออันนี้ผมออกพี่น้องเห็นไหม ดอกงามงามจ้ะ แม่จิ้มสั้นโพดดอกใหญ่ๆก้านมันยาวเด้
นี้เนี่ยกันหมดเลย
อันนี้จิ้มพรวดขึ้นมาจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งกัน นี่ก้านยาวแฮงพี่น้อง
เงา เงา
ความยาว ดอกบักงามๆเลย
อยากกี้ค่ะไม่เห็น
อันนี้ก็คือมาเถียงมาเก็บเอาหน่อไม้ เก็บเอา
ยับออกค่ะสกี้ค่ะ
หยังออก ผักเราออกเนาะ เอามาซ่อมมาล้างนะพี่น้อง เก็บเอาเห็ด เก็บเอาหน่อไม้ออก เก็บเอาผักเราออก
ใส่โคกอ่ะ
เห็ดเราก็ดอกงามๆเลยพี่น้อง เห็นบ่นะ
ใส่ตับ
ผักเราก็จะมียอดมะบวบ มีผักดำดินพี่น้อง
อัน
บ่ บ่บ่ผักดำดินพี่น้องผักอันอิหยังเกาะ
ก็ต้องแบบนี้
ผักม่วงจ้ะ ขอโทษหลายๆพี่น้อง บ่แม่นผักตำนินเด้อ ผักม่วง มียอดผักบวบ มีผักม่วง แล้วก็สิมีมะกะดอมเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดของเราก็จะมีเห็ดปวก เห็ดกะตันเนาะพี่น้องเนาะ สรุปก็สิแกงเบิดใส่กันเบิดนี่แหละพี่น้อง แกงฟ้าใส่หม้อเดียวกันเบิดเลยจ้าพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็คือเลือก เลือกออกมา แล้วก็ยังมาซ่อมนะพี่น้อง มือกล้องค่อยกะน้องสายล่าค่อยเลยพี่น้อง ถ่ายไปนำฝอยไปนำ <laughs> เห็ดก็มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเห็นบ่หั้นนะ สะออนพี่น้อง ได้บักหลายๆให้แหน่ก็บ่ได้เนาะ เห็ดปวกก็ออกน้อยน้อย
มันก็เปิดตัวแบบนี้อยู่เหียงตลอด มันก็เปิดตัวแบบนี้อยู่เหียงตลอด มันมันอาศัยอยู่อะ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาพี่น้องไปเอาเทาพี่น้องเมนูมื้อหน้าสิพาพี่น้องไปเอาเทามาเฮ็ดลาบเทากินนะพี่น้อง
ที่ต้น
บ่ได้กินโดนโดนแล้วคิดยากคิดยากพี่น้อง ลาบเทานะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้ก็คือเราเลือกออกมามีเห็ดปวกเห็ดกระตันพี่น้อง แล้วก็สิมียอดมะบวบมะกะดอมนั่นเองเนาะ มีผักสะแงง น้องสาวเพิ่นก็อยากซ้อมเด้ บัดนี้จอนนี่ก็สิมาจักหน่อไม้ไปแกงเด้อบัดนี้ ล้างแล้วก็สิมาจักเนาะ จักแล้วก็สิเอาไปลงหม้อจ้า นี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็นี่มีซ้อมเห็ดปวกต่อ ซ้อมเห็ดปวกไว้นะพี่น้องเนาะ ซ้อมเห็ดปวก นี่เก็บใส่คุ แล้วก็สิมาซ้อมผักของเราบัดนี้ แล้วก็สินี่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 ตัดอันนี้ก็ตัดออกนะพี่น้องเนาะ มะกบวบมะกะดอมก็ตัดขอนมันออก แล้วก็มาล้างเห็ดเด้อพี่น้องบัดนี้ ล้างเห็ด ล้างจักสองสามน้ำเอาเกลือใส่ มันจั่งล้างง่าย ขี้ดินจะค่อยออกเนาะพี่น้อง แล้วก็มาตำข้าวเบื่อมักเผ็ดพี่น้อง เตรียมใส่ลงหม้อลงไป อันนี้ก็คือจอนนี่ใส่เครื่องแล้วหมดแล้วพี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อใส่อิหยังเรียบร้อยแล้ว ใส่มักเผ็ดแป้งนัว ปลาแดกลงไปเรียบร้อยแล้วก็มาใส่ผักจ้ะพี่น้อง หน่อไม้เราสุกแล้ว แล้วก็ใส่เห็ดลงไป เห็ดเราก็หลายเติบพี่น้อง กันแกงก็พอเด้อนี่ แต่หม้อแกงน้อยหนึ่งอยู่จ้ะ แต่จอนนี่แกงหมดใส่กันเลยเนาะ หน่อไม้น้อยหนึ่ง เห็ดน้อยหนึ่งเนาะ แกงใส่กันก็จะหลายเติบ อยู่กับหม้อสู้ชีวิตคือเก่าพี่น้อง หม้อก็ขาดมาแล้วพี่น้องเอ้ย เตาไฟกับเตาไฟบัดนี้ไผเคยดังแน่พี่น้อง
ยาวๆก็มียาวก็ลากตะเลย
เตาไฟสมัยแต่ก่อนนะพี่น้องเนาะ เตาไฟสมัยโบราณ ไผเคยดังแบบนี้แน่ ดังเคียง เตาไฟเอาไม้อันมาตีเนาะ แล้วก็เอาขี้ดินมาใส่ ตีสี่ทางแม่พี่น้อง แล้วก็เอาขี้ดินมาปกใส่ เตาไฟกับเตาไฟสู้ชีวิตแรงจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเอาทุกอย่างลงไปแล้วเนาะพี่น้อง น้ำเห็ดก็ยังบ่ทันได้ออกนะ ตอนนี้ใส่น้ำน้อยเพื่อน้ำเห็ดเนาะ อันนี้ก็คือสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มามามากินนำกันจ้ะ นี่จ้า มากระดอมพี่น้อง น้องสาราข้อยก็คือเฮ็ดข้าวจานกินเลยพะนะ <laughs> เพิ่นเผ็ดเพิ่นกินบ่ได้พี่น้อง ตอนเพิ่นกินอันงามผัดจานกินได้งึด จนนี้ก็ขอฝากบรรยากาศส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สวัสดีค่ะ